สวัสดีนะคะ สุวิภาแสงสุโตค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนสุก็อยู่โครงการน้ำเหลค่ะจุดปัตตานีนะคะ ก่อนสุจะมาเจอตัวผลิตภัณฑ์ของเอเจลนะคะ ก็ไปเจอพี่คนหนึ่งเขาบอกมาว่า ให้ไปกินตัวนี้แล้วจะจะดีขึ้น
พี่สุเป็นอะไรคะ
เป็นมะเร็งมาก่อนค่ะ ระยะสามแล้วค่ะสามเข้าสี่แล้วค่ะ
พอพี่เริ่มรู้ว่าพี่ป่วยเนี่ยพี่รู้สึกยังไง
เออมันจะเป็นแบบเหมือนคนแบบหนาวหนาวร้อนๆอาการครั้งแรกก็นึกว่าเราเป็นไข้แต่ทำไมเราเป็นไข้แบบเป็นไม่หายสักทีก็ไปหาหมอหมอก็ตรวจสาเหตุไม่เจอ คิดว่าเราเป็นไวทองช่วงตอนนั้นล่ะรอบเดือนก็จะหมดแล้ว อืมประมาณสี่สิบสามจะมีรอบเดือนมามากมาไม่หยุดเลย ตอนนั้นพี่อยู่อเมริกาไปทำงานกับเพื่อนที่อเมริการ้านอาหารไทยที่อเมริกา ก็มีความรู้สึกว่าไปหาหมอเวียดนามหมอเวียดนามก็ตรวจไม่เจอ แต่ว่าช่วงนั้นน้ำหนักจะลงมากอยู่ประมาณแค่สี่เดือนน้ำหนักลงประมาณเกือบเกือบสิบห้าโลจะผอมมากผอมดำก็ไม่รู้สาเหตุอะไรไปอยู่ประมาณสิบเอ็ดเดือนก็กลับมาเมืองไทย มากลับมาก็ไปหาหมอ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเซ็นทรัลหมอบอกว่าลำไส้บวม หมอว่าจะจะมีการจะผ่าตัด แล้วเสร็จแล้วพี่ก็กลัวไม่ผ่าก็เอายามาทานแล้วหมอก็ฉีดยาให้ ก็หยุดอยู่ประมาณสักห้าหกเดือนพี่ไม่ไปหาหมอเลย
พี่คะคำว่าลำไส้บวมเขาก็ไม่ได้บอกว่าพี่เป็นอะไร
ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรค่ะบอกว่าจะว่าลำไส้บวม
อืม
พี่ก็ยังไม่รู้สาเหตุตอนนั้น ก็หยุดไปประมาณปีละหกเดือนอะไรเนี่ยพี่ก็ไม่ไปหาหมอเลย ก็มันปวดท้องมาปวดมาก ปวดปวดจนตัวงอเดินไม่ได้ ปวดท้องข้างข้างซ้ายนะคะ ปวดมาก ก็ไม่รู้สาเหตุไปตรวจยังไงก็ไม่เจอว่าเป็นอะไร คิดว่าแต่ตัวเองอ่ะเป็นโรคกระเพาะ
ค่ะ
ไปตรวจตั้งหลายโรงหลายโรงพยาบาลก็ไม่เจอ มาเจอที่พระมงกุฎว่าเป็นจุดดำๆ
ที่ไหนคะ
เธอที่ข้างข้างตรงข้างไข้แบบกับโพรงมดลูกค่ะ
เท่ากับว่าพี่เป็นในโพรงมดลูก
จะตรงกลวยไตนะใกล้ๆจ้า
กลวยไตนะคะ
พอเสร็จแล้วหมอก็ยังไม่บอกว่าเราเป็นอะไรหมอจะบอกว่าตรวจอาการถามอาการแล้วก็เป็นยังไงมั่งก็ไปหาหมอทุกอาทิตย์ จากทุกอาทิตย์ก็มาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วหมอก็นัดถี่ขึ้นหนีขึ้นแล้วหมอก็มีการฉีดยาเอ๊ะทำไมเราแพ้ฉีดยามาเราก็แบบว่ามีการคลื่นไส้อาเจียนตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งยังไม่รู้หมอเองก็ยังไม่บอกหมอก็ได้จะรักษาตามขั้นตอนที่หมอให้ไป
ค่ะ
ไปหาหมออยู่ติดติดติดกันอยู่ประมาณหกเดือนทุกอาทิตย์เลยอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่หายไปไปไปทานยาทำยังไงก็ไม่หาย เป็นดูพักใหญ่ๆอืมคุณหมอบอกไปให้ไปเข้าอะไรนะเรียกอะไรอุลตราซาวด์
อัลตราซาวด์อัลตราซาวด์
อ่าฮะอ่าฮะพอเสร็จต้องได้เจอเป็นจุดดำๆพอจุดดำหมอก็บอกว่าอืมหมอก็ไม่พูดแต่มีพยามีหมอมีพยาบาลมาคุยกันเยอะเลยว่าพี่เป็นเคสอะไรไม่รู้เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งให้ไปพบหมอบอกเป็นเนื้องอก
ในส่วนที่พี่เป็นเนี่ยความรู้สึกของพี่ที่ที่คนรอบๆข้างเนี่ยเขาก็รู้ว่าพี่เป็นจากอะไรคะจากพวกกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยไหมคะที่พี่
อื ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าพี่เป็นอะไร
และในเรื่องของกลิ่นที่พี่เคยเล่าให้ผมฟังว่ามันมีกลิ่นเหม็นออกมาเลยนะ
อ๋อตอนตอนนั้นนะพี่เป็นแล้ว
เหม็นขนาดไหนอะคะที่แบบคนรอบข้างรู้สึกได้
เหม็นเหม็นแบบออกมากินเน่าๆอ่ะเหม็นเหมือนคนแบบเลือดเสีย
ค่ะ
เหมือนกับคนที่แบบมีรอบเดือนเสร็จแล้วแบบว่ามันมีกลิ่นออกมาที่ไม่ดีอ่ะ ถ้าใครไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยมันกลิ่นเน่าๆกลิ่นเลือดเน่าๆอ่ะ
ออกมาเลยแต่เราไม่รู้ไม่ได้กลิ่นแต่คนอื่นได้กลิ่น
ได้กลิ่นจ้ะคนอื่นได้กลิ่นมานั่งใกล้ๆเราจนลูกสาวบอกคุณแม่กลิ่นคุณแม่เน่าๆคุณแม่เป็นอะไรอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำก็ดูว่าเออใช่ เรารู้ตัวเองว่า หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยสบายใจก็ต้องไปหาหมอไปหาไปบ่อยๆพักหลังๆอ่ะรู้สึกมันจะผอมลงผอมมากน้ำหนักเหลือจะประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าโล
ค่ะ
ประมาณสี่สิบเก้าโลผอมมากผอมดำแล้วมารู้ระยะหลังอ่ะที่ว่าตัวเองเป็นมะเร็งผ่าตัดแล้ว
ก็เลยผ่าตัดทำคีโมแล้วนะคะ
ทำคีโมแล้ว
แล้วพี่มารู้จักผลิตภัณฑ์ Agel ได้ยังไง
เอ่อพี่เอาของอ่ะของที่แบบเครื่องประดับอ่ะพวกเป็นพวกหินพวกเพชรพลอยอะไรไปคืนที่พี่เขาที่อยู่ที่ไอที ไปบอกพี่เขาถามว่าคุณสุเป็นอะไรบอกว่าสุเป็นมะเร็งพี่ เขาก็สุก็แบบ อืมพี่ก็สงสารบอกว่าสุเชื่อพี่อะตามไปดูที่ Ambassador นะ อันนี้มันอาจจะช่วยคุณสุได้ พี่มันคืออะไรเขาบอกมันเป็นแบบอาหารเสริมชนิดหนึ่งมาจากอเมริกา สุก็ลองไปดูนะบอกเงี้ยเออไปลองดูเผื่อมันจะมันจะแก้ไขได้เผื่อมันจะช่วยตัวสุได้
ค่ะ
พี่ก็ไปดู
พี่ก็ไปดูที่ประชุม Ambassador วันนั้นใช่ไหมคะหลังจากนั้นพี่ก็ตัดสินใจรับประทานเลยเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะ ก็
ได้ฟังใครพูดไหมวันนั้นมีคุณหมอ
เอ่อมีคุณหมอพูดแล้วก็มีคนไปแชร์ประสบการณ์บอกว่าคุณแม่เขาเป็นละหาย
ค่ะ
ว่าหายปวดท้องเราเออเป็นเหมือนเราแล้วปวดท้องไม่รู้สาเหตุแล้วเสร็จแล้วก็ ก็ยังไม่ทานไปไปซื้ออีกวันอาทิตย์ไปซื้อแล้วก็ขึ้นเครื่องไปประมาณสามทุ่มไปถึงปัตตานีประมาณสองทุ่มกว่า สี่ทุ่มกว่าแล้วเสร็จแล้วก็ยังไม่ทานรุ่งขึ้นอีกสองวันถึงจะทานทานไปทีเดียวสองซองมันก็จะท้องมันจะดังขกขักขกขักขกขัก เสร็จแล้วพออาบน้ำออกมาทานอีกสองซองเป็นสี่ซอง ประมาณสิบเอ็ดโมงทานอีกทีละสองทีละสองเป็นสี่ซองวันนั้นทานไปหมดสิบ สิบสองซอง
สิบสองซองวันเดียว
วันเดียว
ทำไมถึงทานเยอะอย่างนั้น
ทานแบบว่า ไม่เชื่อว่ามันจะหายลองทานได้เยอะดูคือกินไม่กินก็ต้องตายเรารู้ว่าเราต้องตายแล้วว่าลองลองดูกินแบบประชดชีวิตน้อยใจตัวเอง ที่ลองทานแบบเงี้ยปรากฏว่าทานเข้าไปแล้วแบบ มันทำให้ร่างกายเราแบบสบายสดชื่นมันทำให้ไม่เพลียจากพี่ทานข้าวไม่ได้ทำให้พี่แบบเออมันไม่เพลียทำพี่เดินไปไหนพี่ไม่เหนื่อยพี่ก็เลยทานเรื่อยๆวันรุ่งขึ้นทานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณครบยี่สิบวันพี่กลับมากรุงเทพไปพระมงกุฎหมอบอกว่า เอ่อทานอะไรมาเหรอทั้งผลเลือดอะไรก็ดีขึ้นก็เลยบอกว่าบอกหมอไม่ทานอะไรทานตัวเนี้ยตัวซองเนี้ยให้หมอดูฮะให้หมอดูคุณหมอบอกว่าก็เอาไปอ่านก็ดูคุณหมอบอกว่าเอาไว้ให้หมอดูสักหน่อยหนึ่งแล้วเก็บไว้คุณหมอดูพออีกอาทิตย์จะลงปัตตานีไปพบหมอใหม่หมอบอกว่าถ้ามีเงินก็ทานเยอะๆเพราะตัวนี้นะมันดีมันไปยับยั้งเซลล์มะเร็งที่จะขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่ให้เราไม่ไม่ให้ขึ้นมาพอหมอพูดตัวนี้เราก็ทานแบบไม่นับเลยไม่เสียดายทานเยอะๆ
ตอนนี้พี่สุก่อนทานหลังทานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะเมื่อก่อนนี้ก็เห็นพี่จะค่อนข้างคล้ำแล้วก็
ใช่ค่ะจะผอมแล้วก็จะมีช่วงมันเป็นเบาหวานด้วยแล้วจะอ้วนบวม ปัจจุบันนี้ก็หายปกติไม่มีเชื้อมะเร็ง
ค่ะเราอยากให้พี่สุฝากไว้นะคะถ้าพี่พี่สุอยากจะช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยกันนะคะก็ปรึกษาได้
ค่ะก็ถ้าใครอยากถามสุก็ถามได้นะคะว่าสุทานตอนไหนเจอกันก็คุยกันได้ค่ะ
เจอกัน ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่สุมากนะคะที่แบ่งปันประสบการณ์ดีๆกับเพื่อนๆขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ